ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ชมช่องเกษตรชาวบ้านวิถีพอเพียงนะครับสำหรับวันนี้ก็เสาร์วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่29นะครับสิงหาคม2564นะครับเฮามาอยู่ทุ่งนานะครับมื้อนี้เป็นมื้อที่2นะครับหลังจากมื้อวานนะครับ28นี่เฮามาตัดแล้วว่านี่ได้3-4งานนะครับ เป็นพี่น้องถามมาว่าเป็นหยังคือปลูกเขาแล้วคือตัดใบเขานะคือตัดถิ่มนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าเป็นหยังคือผมคือตัดใบเขาออกนะครับ ครับก่อนอื่นเฮาก็มาแนะนำก่อนครับ อุปกรณ์เฮาสิใส่มื้อนี้นะครับ นี่ครับเครื่องตัดหญ้านะครับเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้า เตรียมพร้อมนะครับน้ำมันนะครับน้ำมัน เพื่อเติมนะครับ น้ำมันเครื่องตัดหญ้านะครับพร้อมนะครับ แล้วก็ขาดบ่ได้คือน้ำนะครับน้ำดื่มนะครับน้ำดื่ม นะครับ นี่คืออุปกรณ์ก่อนเฮาสิลงมือนะครับ สาเหตุที่เฮาต้อง สิตัดหญ้าออกนะครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับ คือผู้ที่ปลูกเขาไว้นี่หญ้าตอนฝนตก ฝนบ่ทันตกนี่หญ้ามันขึ้นพร้อมกันกับเขานะครับนี่ครับหญ้ามันขึ้นพร้อมกัน หญ้ามันขึ้นพร้อมกันมันก็เลยบ่งามพอดีตอนนี้นี่ ฝนกำลังมานะครับ ฝนกำลังมา เฮาก็ต้องตัดหญ้าออกไปนำตัดเขาออกไปนำนะครับ อยากแนะนำพี่น้องนะครับกรณีตัดนี่คือมันต้องมีคันแท่หน้านะครับมีแท่หน้านี่ <coughs> มีแค่หน้า เวลาน้ำฝนตกลงมานี่ต้องน้ำขังนะครับตั้งสิตัดนะครับแนะนำนะครับเวลา สิตัดได้เลยนะครับ ก็คือขอว่าจะมี หูว่าฝนสิมาช่วงใดนะถ้าตัดออกนี่ตอนนี้ตอนถ้าปลูกที่แรกนั้นฝนบ่ทันมานะครับฝนมาถ้าก็บ่ได้ตัดเพราะว่าคันบ่มีหญ้านะครับ นี่มันมีหญ้าขึ้นมานะครับสาเหตุคือมันมีหญ้าขึ้นมานะครับ เนี่ยมันมีหญ้าครับผมก็เลยต้องได้ตัดแปลงนี้นะครับเหลือแปลงนี้เบื้องใหญ่นะครับเบื้องใหญ่อยู่ ก็สิตัดบนนี้ให้มันแล้วนะครับตัดบนนี้ให้มันแล้ว ให้เกือบ บ่จำมันไดนะครับบ่จำโคตรมันไดนะครับเพราะว่า หลังจากที่ ตัดแล้วนะครับเฮาก็สิมาเบิ่งกันว่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ มันก็คันเฮาปล่อยไว้หญ้ามันก็สิท่วมเขานะครับหญ้ามันก็ท่วมเขา มันก็สิเวลาเฮาเกี่ยวมันก็สิหญ้าเต็ม ในเม็ดเขานะครับ เฮาก็ได้ สูตรนี้ก็ปกตินะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เคยเฮ็ดมาแต่โดนแล้วนะครับนะครับ เฮามาเบิ่งนะครับว่าหลังจากที่เฮาตัดแล้วนี่มันสิเป็นจังไดนะครับ นี่นะครับมันขึ้นสูงนะครับเฮาต้องตัดออกนะครับ นี่นะครับนี่หลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วเฮาตัดแล้วนะครับเฮาตัดแล้ว มันก็สิ ตัดมันก็สิบ่ หญ้ากับข้าวนะ สั่นพร้อมกันนะครับนี่คือข้าวนะครับนี่คือข้าวต้นข้าว กับหญ้าก็มีคือกันนะครับ เฮาตัดออก นะครับตัดออกว่าบาดนี้มันสิมาเบิ่งครับว่า หลังจากตัดแล้วนะครับ มันสิขึ้นบ่นะครับ หลังจากที่เฮาตัดแล้วนะครับนี่ครับเฮาตัดออกจากทงหน้าเพราะว่ามันหกนะครับ มันหก นะครับฝนตกมาพอดีครับ ฝนตกมาพอดี หลังจากเฮาตัดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับตัดแล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับพอดีฝนตกนี่หว่านปุ๋ยเลยนะครับ เฮาก็สิหว่านปุ๋ยใส่นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหลังจากที่เฮาตัดแล้วนะครับเฮาตัดแล้ว ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาก็ใส่ปุ๋ยหลังจากเขาตัดแล้วใส่ปุ๋ยฝนตกมาพอดีนะครับ นี่ครับมันก็สิขึ้นมา เขียวแบบนี้นะครับเขาก็จะขึ้นแท่งขึ้นมานะครับหญ้าก็สิเกิดสากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาใส่หลังจากเขาตัดแล้วฝนตกลงมาเนี่ยเขาใส่ปุ๋ยเลยนะครับเขาใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ย นี่นะครับมันก็สิแท่งขึ้นมา ขึ้นเขียวเขียวเลยนะครับเพราะว่าโดนปุ๋ยนะครับฝนตกมาพอดีนะครับ นี่ครับ นี่คือตัดมาได้อาทิตย์ ดีกว่านะครับอาทิตย์หนึ่ง นะครับเขามันก็จะขึ้นมานะครับเขามันก็จะขึ้นมาเขียวนะครับเขียวเบิดเลย นะครับ เป็นอย่างนี้คือสาเหตุที่เฮา เฮ็ดจังซี่เพราะว่าหนึ่งเฮาบ่ต้องใส่ ยาฆ่าหญ้านะครับ ฆ่าหญ้าในใบเขานะครับเฮาตัดเลยเพราะว่าก็คือแนะนำเพราะว่าเป็นคันแท้นะครับคันแท้เวลาฝนตกลงมานี่น้ำมันก็มีขัง น้ำขังนะครับนี่ กันคือขันปล่อยขันบ่มีน้ำขังก็ตัดนี่คือถิ่มซื่อนะครับเข้ากับสิบ่เนี่ยเขาแนะนำคือต้องมีคันแท้หน้านะครับมีน้ำขังนะครับเฮาตัดเลยนะครับตัดใบเขาออกนะครับตัดแล้วก็สิเสมอนะครับนี่ เหมือนเลยเขาแปลงใหม่เลยนะครับเขาแปลงใหม่เลยเขียวนะครับเขียว คิดว่าก็น่าจะโอเคนะครับ นี่คือหลังจากที่เฮาตัดเขาแล้วนะครับตัดเขาแล้วอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะครับมันก็สิมาก ก็สิแบบนี้เลยครับนี่หลังจากนั้นก็รอให้มันออกเนี่ยเขาจะค่อยหว่านปุ๋ยอีกทีหนึงนะครับ พี่น้องก็ นำไปใส่ได้นะครับนำไปใส่ได้ก็ผมก็มาเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดตามเพิ่นเฮือนนะครับ เพิ่นบอกมาว่าให้ตัดนะครับ ก็เลยต้องตัดมันก็ได้ผลจริงๆนะครับ แต่ว่าก็แนะนำคือ เขามันขึ้นมานี่ตอน แรกๆเนี่ยคือมันบ่มีมันมีหญ้าขึ้นมานำมันหญ้ามันแซมเพราะว่าฝนมันบ่ตก เขาเห็นแต่ว่าเขามีกอเขาแล้วเขาตัดเลยเอาหญ้าเท่าตัด บ่ต้องจำนะครับบ่ต้องจำ หลังจากนั้นตัดแล้วนะครับก็ถ้าฝน ก็เบิ่งน้ำนะครับ ว่าฝนมันสิตกบ่เฮาเบิ่งน้ำเพราะว่าป่านเฮาก็หว่านปุ๋ยอาทิตย์เดียวครับหญ้าขึ้นเขียวนะครับ เบิ่งนะพี่น้องนู่น เขียวเบิดเลยนะครับ ฝากกดติดตามให้กำลังใจแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาคลิปแนะนำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็สรุปนะครับพี่น้องเป็นหยังเฮาคือต้องได้ตัดใบข้าวนะครับ ว่ามันดีหรือมันเสียจังใดนะครับ ก็ ในวิจัยนะครับในวิจัยของ กรมเกษตรนี่เพิ่นก็ ให้มาแล้วนะครับก็บอกว่าการตัดใบข้าวหน้าหว่านนะครับ การตัดใบข้าวนี่ถือว่าดีนะครับ เพิ่มผลผลิตนะครับ เพราะว่าหยังเพราะว่าตอนหว่านปุ๊บนี่ หญ้ามันสิขึ้นมากับข้าวนะครับ มันขึ้นบ่เท่ากันนี่หญ้ามันสิขึ้นมาแซงข้าวนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ บาดนี้ขึ้นมาแซงข้าวแล้วเฮาก็สิบ่ได้ผลผลิตนะครับต้นข้าวเฮาก็สิ บ่แข็งแรงนะครับ บาดนี้สมมุติว่าเฮาตัดนะครับเฮาตัดแล้วนะครับ สมมุติว่าเฮาตัดใบข้าวออกนะครับ สมมุติว่าเฮาตัดใบข้าวครึ่งๆสินะครับ ตัดใบข้าวออกแล้วจังซี่นะครับ บาดนี้ข้าวนี่ มันก็สิแทงยอดมันสิเกิดเร็วกว่าหญ้านะครับหญ้านี่มันกลายเป็นปุ๋ยนะครับมันก็สิกลายเป็นปุ๋ย แต่ว่าข้าวนี่มันก็สิแตกใบนะครับ แตกใบแตกออกมาแตกกอออกมานี่ มันจะขึ้นมาเร็วนะครับ เร็ว เลยก็สิเร็วเพียงกันก็เสมอ เสมอกันนะครับ สลับเขานะครับ บาดนี้ก็จะได้ผลผลิตหลายนะครับหญ้าก็สิตายนะครับหญ้าตาย โดยเฮาเร่งใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยน้ำนะครับหญ้าเขาก็สิขึ้นมาเพียงกันงามนะครับ ขึ้นเพียงกันงามนะครับ จึงเป็นสาเหตุว่าเปียงเฮาถึงต้องตัดนะครับ ตัด นะครับ ตัดแล้วก็ มาเบิ่งมันก็มองที่มันงามมันก็จะเพียงกันนะครับ เพียงกันขึ้นมานะครับ แต่ว่า มันก็สามารถเพิ่มผลผลิตให้บ่มีหญ้านะครับเขาก็สิออกเป็นกอเสมอกันนะครับ ก็แนะนำในส่วนของที่มีน้ำนะครับ มีน้ำแล้วก็มี กักน้ำไว้นะครับ ก็คือก็แนะนำพี่น้องว่าการตัดใบนี่ก็สามารถเพิ่มผลผลิตให้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือหญ้าที่เขาตัดลงใบที่เขาตัดลงนี่มันกลายเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยน้ำ แต่ก็เขาก็สิเพียงงามเสมอนะครับ แต่ว่าการแนะนำก็คือหลังจากตัดแล้วก็เราก็ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็รอน้ำแล้วก็ปิดน้ำกันน้ำไว้นะครับ น้ำมันก็สิขึ้นมาเขาก็สิงามหญ้าก็สิตายนะครับ นี่คือเหตุผลเพียงคือต้อง ต้องตัดใบข้าวกับใบหญ้านะครับพร้อมกันนะครับ มันก็ได้ผลประโยชน์นะครับเฮาก็ได้ถือว่าได้ผลประโยชน์เต็มๆนะครับ